ผมมีคำถามหนึ่งคำถาม สมมุติว่าคุณคือหนึ่งในบุคคลที่รวยที่สุดในโลกคุณจะทำอะไร วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปิดเผยทรัพย์สินของบิลเกตหนึ่งในบุคคลที่รวยที่สุดในโลก ว่าเขาใช้เงินไปกับอะไรบ้าง และทรัพย์สินที่ถืออยู่มีอะไรบ้าง บิลเกตมีทรัพย์สินมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และมีหุ้นส่วนใน Microsoft ประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่เขาร่วมก่อตั้ง และทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเขาถูกจัดการโดย Casas Investment ซึ่งเป็นบริษัทของเขาที่ใช้ในด้านการจัดการลงทุน เรามาดูพอร์ตของ Casas กันดีกว่า ซื้อโรงแรม Four Seasons ในเม็กซิโก แอตแลนตา และฮูสตัน เกตถือหุ้นใน Branded Entertainment Network เป็นบริษัทด้านการโฆษณา เขาเป็นเจ้าของ Terra Power บริษัทออกแบบเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เขาได้สร้าง ResearchGate เครือข่ายสังคมออนไลน์ เว็บไซต์สำหรับนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ Gates Ventures สำนักงานส่วนตัวที่ให้ทุนสนับสนุนพลังงานสะอาด การศึกษา การดูแลสุขภาพ และการบรรเทาความยากจน พอร์ตการลงทุนของ Casas มีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบห้า พันล้าน ณ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูด้านอสังหากันบ้างดีกว่าครับ เกตใช้เงินซื้อบ้านของเขาที่ซูนาดู ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรัพย์สินได้เสียภาษีที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้าน ซึ่งหมายถึงมูลค่าที่ประเมินไว้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ล้านดอลลาร์ ในอัตราการเสียภาษี ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสาม ในปี สองพันสิบสาม เขาได้ทำการกว้านซื้อคฤหาสน์สี่ห้องนอนและฟาร์มปศุสัตว์ที่ราคา แปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันสิบหก เขาได้ซื้อที่ดินและบ้านรอบๆอีก ห้า แห่ง และการลงทุนในฟาร์มม้าเพิ่ม เป็นจำนวนโดยรวมที่ ห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันสิบเก้า และลูกสาวของเขา เจนนิเฟอร์ เกต เป็นนักกีฬาขี่ม้า อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นการลงทุนให้ลูกสาว ยังมีข่าวลืออีกว่าเขาเป็นเจ้าของเกาะแกรนด์โบเคขนาด สามร้อยสิบสี่ เอเคอร์ นอกชายฝั่งของบริสจ่ายไปในราคาที่มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ขาดไปไม่ได้สำหรับคนมันรวยนั่นก็คือ รถและผลงานศิลปะราคาแสนแพงของเขาไปชมกันเลยดีกว่าครับ Bombardier บี ดี เจ็ดร้อย Global Express เครื่องบินสุดหรูพร้อมกับเครื่องบิน Cessna สองศูนย์แปด ราคาโดยรวม สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า Porsche สามเก้าศูนย์ Turbo Porsche เก้าห้าเก้า ที่แสนจะหายากและคันล่าสุดของเขา Porsche Taycan และยังเป็นเจ้าของสมุดโน้ต Leonardo Da Vinci ในราคา สามสิบ ล้านดอลลาร์ที่ประมูลในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า Dustan Thunder เจ็ด ล้านดอลลาร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก The Newsy สิบ ล้านดอลลาร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Room of the Flower ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Lost of the Grand Bank สามสิบหก ล้านดอลลาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Polo Claw ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และนี่คือทรัพย์สินที่มีการเปิดเผยให้เห็น และผมเชื่อว่ายังมีอีกมากมายที่ไม่มีการเปิดเผย อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ